สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูพามาเที่ยวอ่างดอกกรายนะคะ มากางเต็นท์นอนนะคะ ที่สวนไผ่เนาะเป็นลานกางเต็นท์ใหม่นะคะ ของเพื่อนๆแฟนนะคะนี่ทางมาอ่างดอกกรายนะคะ อยู่ที่นิคม นิคม จังหวัดระยองเรานี่แหละค่ะนี่ทางเข้ามานะคะ ตรงตรงนี้ก็จะเป็น หอคอยดูวิวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ทางไปก็ทางนี้ก็จะเป็นเลี้ยวซ้ายอ้อมเป็นอ่างเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวกันนะคะ ไปกางเต็นท์ส้มตำขนมจีนกันจ้ะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
อันนี้เป็นดอกอะไรนะ ดอก ดอกอะไรนะ นี่มีบอกว่า ดอกใหม่มาสันเฮ้ย จะมีนกกระจอกเทศด้วยนี่ นะ ป้าเด็กหน่อยรับบ่เห็นซ้ำ ค่ะได้มาได้หมวกด้วยนะคะเนี่ย สามสิบบาทงามงาม
Just wish you knew.
ได้หมวกด้วย อ่างดอกกรายนะคะอ่างดอกกรายเปลือ
That's just like you.
อ่ะ ที่หอดหมวกไปไปดับไปไป งาม ค่ะ
I want you.
นี่ยอดสับปะรด อยู่ใกล้ๆข้างหลังหนู หนูขโมยมาละ ขโมยมาหั่น ไว้ผัด ผัดเผ็ดนะคะเดี๋ยวไปล้างนี่จ้ะ ยอดสับปะรดอืม สดๆเอาไว้แกงเผ็ดผัดเผ็ดได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวหั่นเป็นเล็กๆเล็กๆเงี้ยจ้ะนี่ จะไปผัดอืม จ้ะ เนี่ยก็จะเป็นแหลมๆของเขาแล้วก็ตัดยอดมาเป็นแง่งนะคะอ่อนๆตรงนี้จ้ะ รสชาติแบบไม่มีอะไรเลยนะคะเหมือนคล้ายๆหน่อไม้แต่ว่าจืดๆอร่อยค่ะหวานๆเนี่ย เอาไว้แกงปลาผัดเผ็ดอะไรได้หมดเลยนะคะนี่เห็นปะ
I think you're really cool.
หัวสับปะรด ขโมยละเด้อ
Yeah, that's what I said.
ผู้ใดเจ้าของสวน
You break it.
หั่นออกมาหั่นออกมาเป็นอย่างนี้นะคะนี่ สีเล็บ แดงแดงอ่ะไปอ่ะ อึ๊บ เตรียมนะคะเตรียมแกงป่าไก่ มา ยอดสับปะรด ยอดสับปะรด ย้ายกล้อง ดูมือ ดูยังไม่หายดีเลยรอยน้ำร้อนลวก น้ำร้อนข้าวต้ม
ไปยุ่งอย่าไปยุ่งนะเข้ามา
เด็กหน่อยกันย่างเล่นอยู่หลังกล่องเลยนะ
มดเนี่ยมดเยอะแยะเลยเนี่ยตัวกัดเอาเนี่ย
มดกัดนะครับมดกัดนะ
ไปไกล
ยอดสับปะรด อันนี้ต้นอะไรทัดต้นอะไรไม้ไผ่ ไม้ไผ่ เดี๋ยวไปล้างสะอาดสะอาดเด้อนี่ ลูกทุ่งนะคะวันนี้มาแนวลูกทุ่งนะ สับปะรดใคร โดนแล้วเด้อ <laughs> นะ น้ำปลา ปุ๊บ อ่ะกินน้ำ ได้ละผัดแล้วนะคะนี่ น้ำปรุงรสน้ำปลาน้ำตาลรสดี เกลือแล้วก็ใส่ผักจะ เตาถ่าน นี่นี่ตอนคนกำลังกางเต็นท์ <laughs> ไม่ค่อยร้อนยังไม่หนาวนะกลางวันร้อนร้อนนี่ อ่ะแล้วก็ผัดต่อเสร็จแล้วเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ เขาเรียกอะไร ทับนะคะ มันนองลายมันหุ่นจากทับ นี่ ผัดเผ็ดของเราก็เกือบแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวรอแดดร่มเดี๋ยวเราไปตกปลา ได้ปลามาเนาะปลาตรงไหนไม่รู้พี่อันนี้อันนี้เหรอ อันสะ อ๋อแต่ เดี๋ยวรอทำกับข้าวเสร็จรอพี่ๆมาอีกแล้วเราไปตกปลากันนะคะ เด ไปแล้วไปลากมาแล้ว เมนขั้นเบสวอนะอันนี้พี่ตั๊กนะคะพี่ตั๊ก <laughs> มาถึงแล้วนะคะ อันนี้เป็นเตาเตาย่างนะคะแล้วก็ มีเต็นท์มีกลางนะคะนี่ กับข้าว เรามาดูกับข้าว
แก๊ปมันคงสยองอ่ะ
ทุ่มหนึ่งได้มั้งเนาะ
ลวงลงมาคะ นกต่อเหรอ
ก็ไม่แน่
ผู้หญิงบางทีก็น่ากลัวกว่าเฮ้ยมัน
เออมันก็แล้วแต่จะคิดไง
เออใช่
แล้วแต่คนจะคิด
เต็นท์ใหญ่มากอันนี้ของพี่ๆเขานะคะ คุณนะ เจ๊ก้อยนะคะเจ๊ก้อย อืม กว้างมากเลยอะ ของเราเล็กไปเลย <laughs> ยังแดดอยู่นะ สวนไผ่นะคะยังแดดอยู่ น้องพีทอันนี้น้องพีท <laughs> ดำหมดเลย
เปิดกระจกว่ะ
เออ
กูงงที่ไหน
เปิดแล้ว
ทะแยงขึ้นมาก่อนเออทะแยงมาก่อนขึ้นมา จะเหยียบเมียตายคนเดียวพอเข้าไปเลยเต็นท์พังก็ไม่ว่ากัน
ถ้าจะเหยียบก็เลี้ยวไปทาง Yui นะ
เออ
ควบสองเลยงั้นสามคนเลย
ไอ้ตาบอกว่า เฮ้ย
เฮ้ย จะให้ดูหนังสดเลย เป็นไงล่ะ เพิ่งมาถึงก็สดเลย
แต่ลมแรงเหมือนอะไรว่าที่ ที่ลูกชาย
ปลานะคะ วันนี้นี่ พากันมาตกปลาเด้อ
ไผ่ดวงแก้วค่ะ
แมนมาเด้อผู้ใดสวนไผ่ดวงแก้วกำลังทำ
เพราะเพราะอะไรรู้ไหม
นี่
บางทีอ่ะเวลาคนเขานัดกันอะบางทีเขาจะได้พูดได้ว่า
มี มีที่ตกปลาด้วยนะคะ ทั้งข้างหน้า ข้างหน้าสวนแล้วก็ข้างหลังสวนนะคะ ใครอยากจะซื้อไม้ไผ่ก็ได้เลยค่ะเนี่ย ตรงเนี้ย ไม้ไผ่ยางสับปะรดมังคุด
เพราะว่า ทำ
มีหมดเลยนะคะ
ได้เพราะว่า ถ้ามีชื่อคนที่แบบคนเดียวอ่ะแต่บางทีแบบชื่อของพี่ดาว
นี่ อันนี้เชฟปุ๋ยนะคะ เชฟปุ๋ย
เป็นนามสกุลมันก็เหมือนกัน
เด้อ อันนี้ลองตีปลาช่อนดูนะคะ ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า
พี่ดาว
เย็นแล้วค่ะ สี่ห้าโมงแล้วนี่ฝั่งนู้นก็มีนะคะ อีกสระหนึ่ง นะ มองนี่ของหนู หนูใช้เป็นทุ่น หนูว่ามันสิเงียบหรอก เปลี่ยน เดี๋ยวเปลี่ยนหม่อง ไปผลดีกว่า ผลผล ไป ทุกคนดูนะ เปลี่ยนสระนะคะ เปลี่ยนมาฝั่งนี้ มีตอดนิดๆเด้ เห็นบ่ทุ่น ทุ่นหนูอยู่นี่ นี่ เหลืองๆเนี่ยค่ะ แต่ไม่รู้จะได้ปลาไหมเนาะ มีบัวมีบัวด้วยเนาะ มีบัวด้วยนะคะ นั่นก็เป็นสวนไผ่อีกฝั่งหนึ่งเนาะ เนาะค่ะ นี่ โอ้ เดี๋ยวรอเบิงเด้อสิมีบ่เนาะปลา แต่ก็มีปลาอยู่นะ หนูใช้เหยื่อกุ้งนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะ โอเคค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็จะได้ผักกระเฉดกับ ผักบุ้ง <laughs> ยอดผักบุ้ง <laughs> มาเบิงมาเบิงเดี๋ยวมาเบิงค่ะ ก็ยังไม่มีมา <laughs> แต่ว่าตอดน้อยๆเนาะ แต่มีรอยเหมือนแบบว่า มีคนมาแอบหว่านแหอยู่จ้ะ หว่านแหอยู่นนสาวๆพูดนะ มีห้องน้ำด้วยนะคะ คือเดิมบรรยากาศ เงียบอยู่นะคะ ศูนย์แต้ม <laughs> ไปอีกหนึ่ง อ่ะเจ๊ก้อยนะคะ กิฟชมพู เจ้าของที่นะคะเนี่ย เจ้าของสระ พนะตกปลาครั้งแรกอ้าแหละอ้าแหละอ้าแหละ เดินคล่องแล้วนะ แต่เมื่อกี้ได้กระเฉดหมด <laughs> อันนี้จะเอาบัว อันนี้จะเอาบัวแล้วนะคะอ่า อะไรครับ
ไปทำตามไหนบัว
อยาก มีคนอยากตก
ตกปลาไม่เอาไม่เอา
ศูนย์แต้มศูนย์แต้มได้แล้วเราก็ปวดฉี่นะคะอันนี้ยังไม่มีไฟนะคะเป็นห้องน้ำ พี่สาวก็เอา เทียนมาให้นะคะก็มีน้ำมี ห้องค่ะนี่ค่ะ แต่บรรยากาศมีเจ้าถิ่นอยู่สองคนนะคะสองตัวนะคะตุ๊กแก เว้ยบรรยากาศอันนี้เริ่มมืดแล้วนะคะ ประมาณหกโมงค่ะ ห้องน้ำกำลังจะติดไฟนะคะแต่นี่หนูถ่ายไว้เก็บไว้ดูเนาะ นี่จุดเทียนอย่างดีพูดนะ บู อันนี้กำลังกางเต็นท์กันนะคะกำลังกางเต็นท์กัน
เงิน
เอาแล้วไม่มีตังค์นะคะ
มีเลยค่ะ
อ๋อเราไม่มีตังค์เลยค่ะ
ต้องเก็บขวดขาย
เราเก็บขวดขายค่ะ
โถโถโถไม่
โถโถโถ
อาชีพหลักอาชีพหลัก โถโถโถ เพลงสามพันดิ สาวน้อยอ้อยควันของพี่
ดูดูเก็บขวดเดินเก็บขวดดู
ไม่มีเงิน
โคตรเหมือนว่าไม่ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยเนี่ย
ดูดู
ฮะ
อ่ะเก็บเก็บไปแล้วนน
ไม่มีเงินเก็บขวดขายพี่คะว่ามี
ค่ะ
ไอ
ข้าวอยู่กิน
้
ไอ้
<laughs> ผัวมา
ไอ้เขมร
ก้อยก้อย
ไป ไปถากหญ้าแลกข้าวเลยนะ
ก้อย
อะไรเรียกเรียกเรียกจนงงไปหมดแล้ว
ดูดูแก้วให้
ทักคนนี่
ทำมนูหน่อยดิ
หน้าตาไม่ไม่ได้วะมาแก้ว
ฮะ
หน้าตามันไม่ได้แก้วกูมีสีน้ำเงินใบนึงอ่ะ
อ๋อนี่นี่นี่เชฟเชฟ เชฟมาแล้ว
มันจะเหมือนมากเลยเราไปไหนสีน้ำเงินอ่ะ
ไอ้แก้ว
<laughs>
มันต้องเลอะๆหน่อย แก้วเราสีน้ำเงินอ่ะไปไหน
ต้องแปะหน้านิดนึงเอาถ่านแปะหน้า
Yui เอาไหม
เออแม่ แม่แค่นี้ดำยังไม่พออีกเหรอ
เอาเบียร์ช้างน่ะเป็น ของไปเลย
ไปละดูเขาเก็บอันนี้ไม่ได้ตลกนะคะเรื่องจริงนะคะ
ใหญ่
อันนี้คือเรื่องจริง
อาชีพหลักค่ะ
อาชีพหลักค่ะเอากระสอบข้าวหอมมะลิมาด้วยนะ
อาชีพเสริมก็เปิดร้านกาแฟ
อย่ากินขวดกินแต่น้ำในขวด
ดึกแล้วนะคะประมาณสองทุ่มนะคะได้คิวของปลาหมึกตัวหนึ่งกิโลของเรานะคะที่เราไปซื้อมาเมื่อวานนี่ ลงย่างแล้วนะคะ
ในบ้านมันจะมีสามอย่างมันมีเหล้า
นี่เอาเอา เอาตาเอาฟันออกมาแล้วนะคะ
ใช่ใช่
เอาหมึกออกมาแล้วคุณนะ
แต่ว่าเขามันจะมีมันฝรั่ง
บรรยากาศโคน
จะจะใช้ตอน
เริ่มได้แล้วนะครับ เหยียบยัง